เป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วครับกับเรื่องราวการเคลมของชาวเขมรว่าจะทำคลิปล่าสุดเนี่ยครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะกับสำหรับเรื่องนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแอดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ในใจแต่เพียงผู้เดียวได้ดังนั้นแล้วเนี่ยแอดเนี่ยจึงได้นำพาทุกท่านครับมาพบกับอีกเพจหนึ่งซึ่งเพจนี้ครับมีผู้ติดตามมากถึง 190,000 กว่าคนเลยนะซึ่งประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับมันเกิดขึ้นจากล่าสุดเนี่ยครับเขมรเนี่ยครับได้เคลมเรือสุพรรณหงส์ว่าครั้งอดีตเนี่ยครับเรือสุพรรณหงส์เนี่ยครับมีต้นกำเนิดมาจากนครวัดของประเทศกัมพูชาจนไปไปมาๆเนี่ยครับก็ได้เกิดข้อสงสัยว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมาจากที่แห่งไหนกันแน่แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังในเพจเนี่ยครับแอดเนี่ยก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักเรือสุพรรณหงส์ที่ได้สร้างมาด้วยความวิจิตรประณีตแถมเรือสุพรรณหงส์เนี่ยครับก็ยังเป็นหนึ่งเดียวในโลกแต่ทว่าก็ได้ถูกเขมรเนี่ยครับนำไปสร้างและก็ได้ถูกเคลมเหมือนเช่นเคยซึ่งเรือสุพรรณหงส์เนี่ยครับเป็นเรือพระที่นั่งครับประธานที่สำคัญสูงสุดและยังเป็นมรดกวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยและในช่วงหนึ่งเนี่ยครับชาวเขมรเนี่ยครับก็คอยจะเคลมนู่นเคลมนี่เคลมนั่นรวมแม้กระทั่งการเคลมเรือพระสุพรรณหงส์นะครับก็คือเป็นยุคของล่าสุดโดยทางด้านเขมรเนี่ยครับก็เถียงเอาเป็นเอาตายเลยนะครับว่าเรือสุพรรณหงส์เนี่ยครับที่ได้แกะเป็นลายไทยเนี่ยแท้ที่จริงแล้วครับเอามาจากเขมรมันจึงทำให้คนไทยซะส่วนใหญ่เนี่ยครับมองเขมรว่าชอบโหยหาอัตลักษณ์รากเหง้าเพราะไร้ตัวตนในสายตาโลกแถมทางด้านเขมรเนี่ยครับยังเรียกไทยอีกนะครับว่าเป็นโจรเสียมซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ยครับชาวเขมรเนี่ยครับก็จะมีการบอกเล่ารุ่นต่อรุ่นนะครับว่าดังเดิมแล้วแดนเขมรเนี่ยครับเป็นแดนที่รุ่งเรืองแต่ก็ได้ถูกโจรเสียมขโมยไปพอพี่ไทยได้รู้ข่าวแบบนั้นเนี่ยครับก็ได้ถามหาหลักฐานจากชาวเขมรนะครับแต่ว่าชาวเขมรเนี่ยก็ได้บอกว่าไปดูตามกำแพงวัดสิและท่านผู้ฟังบางคนเนี่ยครับก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชาวเขมรนั่นก็เป็นเพราะว่ามรดกฉุดความคิดพวกเขาเอาไว้ซึ่งทางด้านอดีตเจ้าอาณานิคมเนี่ยครับอย่างฝรั่งเศสเนี่ยครับก็ได้มีการปลูกฝังรากลึกนะครับลงรุ่นสู่รุ่นมันจึงทำให้ทางด้านชาวเขมรนะครับมีความเชื่อทางด้านเรื่องพวกนี้มากกว่าครับมากกว่าที่จะไปค้นคว้าหาความรู้จากนอกโลกโดยล่าสุดเนี่ยครับก็ได้มีเพจดังเพจหนึ่งครับที่ได้มีผู้ติดตามมากถึง
และพอ
190,000 คนซึ่งรูปของหน้าโปรไฟล์เพจนี้เนี่ยครับก็เหมือนจะเป็นรูปของหลอดไฟนะครับหลอดกลมๆอันนึงแล้วก็มีมันสมองที่อยู่ภายในหลอดไฟแต่ผมเนี่ยก็ยังเอะใจนะเอ๊ะและสมองทำไมมันต้องมาอยู่ในหลอดไฟด้วยวะหรือประมาณว่ารอฉายแสงเมื่อยามจำเป็นอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ไหมถ้าหากใครมีเซนส์หรือมีความคิดในการดูมี
แต่ ถ้า
IQ สูงๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่ซึ่งเพจนี้เนี่ยครับก็จะดูเหมือนว่าจะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับของประเทศกัมพูชาพอเลื่อนลงมาเนี่ยครับก็มีการแบบครอบครูไหว้ครูการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆนานา แต่พอแอดได้เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเนี่ยครับก็ได้เห็นประเด็นสำคัญครับที่ได้เกิดขึ้นในเพจนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยครับได้เปิดเผยไปเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม เวลา 21:10 น.โดยข้อความของคลิปนี้เนี่ยครับก็ได้เขียนเอาไว้นะครับว่ายอมรับความจริงว่าพวกเขากำลังทำได้ดีกว่าพวกเรา แถมยังได้แปะรูปอีโมจิรูปเศร้าน้ำตาไหลครับพร้อมกับหัวใจที่แตกสลายโดยทางด้านในคลิปนี่ครับก็มีการเล่านู่นนี่นั่นครับแต่ผมแปลไม่ออกแต่อย่างไรก็ลองไปฟังกันดูนะครับท่านผู้ฟัง
ត្រាក៏ដូចជាព្រះទីនាំងរបស់ព្រះចៅរាមាហ្នឹងអ៊ំមែនតើណាអ្នកអ៊ំហ្នឹងគេអត់ស្លៀកពាក់អញ្ចឹងទេគេស្លៀកពាក់ជារបៀបអាមាត្យកងទ័ពទ្រង់គ្រឿងមានមួកមានដាវមានគ្រឿងសម្ភារៈសឹករបស់គេគឺហឹកហាក់មហិមាណាស់ហើយយើងកុំអន់ចិត្តអីយើងកុំអន់ចិត្តយើងកុំអន់ថ្លើមអីយើងទទួលស្គាល់ថាគេចម្លងយើងមែនក៏ប៉ុន្តែគេបានអភិវឌ្ឍក៏ដូចជាអភិរក្សបានល្អជាងយើងឆ្ងាយឆ្ងាយយកតែមែនតើពេលខ្លះយើងមិនរំពឹងថាគេធ្វើល្អដល់ថ្នាក់ហ្នឹងទេនៅពេលដែលយើងឃើញផ្ទាល់នឹងភ្នែកជាក់ស្ដែងណាបែបហ្នឹងអីអញ្ចឹងបានយើងដឹងថាអូគេចម្លងយើងមែនក៏ប៉ុន្តែគេអភិវឌ្ឍអភិរក្សបានល្អជាងយើងឆ្ងាយណាស់។
สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อย ลอยหลังสิน
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ฟัง ซึ่งพอผมกดเข้าไปดูในใต้คลิปแล้วเนี่ยครับก็ได้มีคอมเมนต์มากมายแบบดูเดือดเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยมันดีกว่านั้นตั้งเยอะ แต่เราเนี่ยไม่ได้ใส่ใจหรอก เราเนี่ยคิดแต่เรื่องเอาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียว ซึ่งบางคนเนี่ยครับ <laughs> น่าจะเป็นคนไทยนะครับมาตอบด้วยรูปภาพนะ ใช่ๆเห็นด้วย ถ้าเขมรทำต้องดีกว่าเสียมแน่นอน <laughs> นั่นเรือหรือตัวอะไรกันวะเนี่ย แต่พอแอดเลื่อนลงมาอีกนิดนึงเนี่ยครับก็ได้เห็นท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ไว้นะครับว่า ก๊อปตรงไหนทั้งที่พระมหากษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกจากพระบรมมหาราชวังเลยถ้าหากไม่มีคำสั่งจากพระบาทสมเด็จฮุนเซนแล้วไหนล่ะภาพถ่ายไม่ต้องบอกให้ไปดูบนกำแพงนะเพราะชาติที่เจริญกว่าเขาจะลงมือทำมากกว่าพูดว่าให้คนอื่นมันน่าสม ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่เรียกได้ว่าโหยอดไลค์เนี่ยครับก็ฉุดกระจาย ซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังอยากเข้าไปดูการสู้รบระหว่างเม้นต์แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับกดเข้าไปดูได้เลยเพื่อที่จะไม่ต้องมาเสียเวลาฟังผมเล่านู่นนี่นั่นแล้วก็บอกเฮ้ยมีแต่น้ำทำไมเนื้อไม่มีเลยวะ และท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะขอไปหลับไปนอนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าติดตามข่าวเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่ผมเอาขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะครับกดเข้าไปดูเลย